วางใจให้เป็นกลางเป็นยังไงครับ เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นยังไง วางใจให้เป็นกลางเนี่ย ถ้ามันจะเป็นกลางเนี่ยนะครับ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกลางเนี่ย ความเป็นกลางเนี่ยคือมันไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้ามันเป็นกลางคือมันไม่มีเจ้าของ นะ เราปล่อยให้ธรรมชาติเขาทำงานไปเลยในแบบที่เขาเป็น โดยเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขา หรือไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะเป็นกุศล เป็นอกุศล หรือจะเป็นอะไรก็ตาม เรารู้เราเห็นไปตามที่เขาเป็นแค่นั้นพอครับ โดยที่มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าเรายังไปเป็นเจ้าของอยู่ในจิตในใจอยู่อะ ยังไงมันก็ไม่กลาง แต่ว่ามันจะกลางเดี๋ยวมันกลางของมันเองเรื่องของมัน มันจะเป็นยังไง อันนี้มันจะกลางของมันเอง มันหาทางไปของมันเองได้ มันจะหาทางกลางของมันเองได้ เราไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันกลาง เพราะฉะนั้นวางใจให้เป็นกลางมันจึงไม่มีผู้ไปวางนะครับ มันไม่มีผู้ไปวาง แล้วมันก็ไม่มีเราไปวาง แล้วมันก็ไม่มีกลางจริงๆที่เราไปรู้ไปเห็นว่ามันกลางนะ ถ้าเรายังไปเป็นเจ้าของมันอยู่ ยังไงมันก็ไม่กลาง นะครับ ถ้ามันกลางอะมันกลางของมันเอง มันไม่มีเจ้าของนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะรู้เห็นไป ตามที่มันเป็นเท่านั้นนะครับ โดยไม่ต้องไปคิดว่ามันจะจริงไม่จริงกลางไม่กลาง มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่มีกิจของเราที่จะไปทำในสิ่งเหล่านั้นนะครับ ปล่อยให้มันเป็นงานของธรรมชาติ ให้มันเป็นกิจของธรรมชาติที่เขาจะทำงานไป ในแบบที่เขาเป็น แล้วก็สมบูรณ์แบบที่เขาเป็น โดยที่ไม่มีกิจของเรานะครับ ไม่มีกิจอะไรเลยที่เป็นของเราที่จะเข้าไปทำ หรือว่าเข้าไปยุ่งไปแทรกแซง หรือจะไปบอกว่าเขาเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล มันไม่ใช่งานของเรานะครับนะ เพราะฉะนั้นงานของเราไม่มีนะครับ กิจของเราไม่มีนะครับ เราก็จะเห็นการทำงานหรือว่าความสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ย ที่เขาจะสมบูรณ์แบบที่เขาเป็นนี่แหละ นะครับ เขาก็จะสมบูรณ์แบบที่เขาเป็น ในแบบนั้นๆ แบบไหนก็ตามช่างมันเถอะนะ <laughs> แต่มันจะสมบูรณ์แบบที่มันเป็น แต่ถ้าเราไปคิดหรือเราไปพยายามที่จะทำนะครับนะ ถ้าเราไปพยายามที่จะทำให้เขาเป็นอะไรบางอย่าง อย่างที่เราคิด เช่นเราอยากจะทำให้มันเป็นกุศลบ้าง เราอยากจะทำให้มันกลางบ้าง เราอยากจะทำให้มันเป็นสุขบ้าง อยากจะทำให้มันสงบบ้าง อันนี้มันมีเราเข้าไปทำทั้งหมด เพราะเรายังสำคัญมั่นหมายอยู่ว่ามันยังมีเจ้าของนะ หรือมันจะมีเราไปทำนะ หรือมันมีงานของเรานะ หรือมันเกิดเพราะเราไปทำมัน หรือมันจะดับก็เพราะเราไปทำมัน พวกเนี้ย หรือมันจะดีไม่ดีได้ก็เพราะเราไปทำมัน มันจะมีเราเข้าไปรู้ไปเห็นไปทำตลอด พวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างเงี้ยตลอดชีวิต เราก็จะไม่ได้เคยเห็นธรรมชาติที่มันเป็นแบบที่มันเป็นจริงๆทีเนี้ย เพราะเราจะหนีมันตลอด